ม เขาไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ แต่เขาเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร 1 ซองนะคะ สามารถทดแทนมื้ออาหารได้ 1 มื้อนะคะ วิธีการง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ฉีกนะคะ เชคนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ ขอแค่เพื่อนๆนะคะ มีกระบอกน้ำนะคะ คู่ใจนะคะ ก็สามารถที่จะดื่มได้อย่างรสที่ครูวรรณถืออยู่นี้นะคะ ก็คือรสโกโก้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเดินทางไปให้ลูกค้าแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าของแล้วนะคะรสโกโก้นี่ขายดีมากๆ อร่อยมากๆนะคะฟิตมีลนะคะ มี4รสชาติให้เลือกด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสโกโก้นะคะรสกาแฟ รสชา แล้วก็รสกล้วยค่ะ ฉีกเช็คดื่มนะคะ1ซองสามารถทดแทนอาหารได้1มื้อนะคะ แล้วก็น้ำที่ใช้เนี่ยค่ะ ต่อ1ซองก็คือ250 มิลลิลิตรนะคะ จะใช้น้ำอุ่นก็ได้ค่ะ จะใช้น้ำเย็นก็ได้ ทานแทนมื้ออาหาร มีลูกค้าหลายๆคนของครูวรรณนะคะ ทานแทนมื้อเช้านะคะ อันนี้ลดแบบไม่เร็วมากนะคะ1กิโลถึง3กิโลนะคะ แต่ใครที่ต้องการลด7กิโลขึ้นไปก็เห็นว่าครูวรรณจะเห็นว่าเขาจะทานอาหารปกติแค่มื้อกลางวันนะคะ แล้วเขาก็จะดื่มฟิตมิลในมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะคะ ก็คือทานฟิตมิล2มื้อ ทานอาหารปกติ1มื้อนะคะ อันนี้จะลงเร็วมาก เคล็ดลับอีกอย่างที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือเวลาทานฟิตมิลแล้วนะคะ ถ้าทานควบคู่กับ วีแกนโปรตีนนะคะ จะเห็นผลมากๆ แล้วสุขภาพก็จะดีผิวพรรณก็จะดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเราอยากทานโปรตีนธรรมชาติก็สามารถทานพวกไข่พวกอะไร หรือโปรตีนจากพืชที่เราดื่มหรือว่าทานเป็นประจำควบคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างที่จะทำให้คนที่ควบคุมน้ำหนักลงเร็วลงไวนะคะ ก็คือเรื่องของการนอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้านอนเร็วนะคะ เข้านอนไม่เกิน4ถึง5ทุ่มเนี่ยเพื่อนๆก็จะลงเร็วมาก อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างนะคะ ที่ครูวรรณเองก็ใช้นะคะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ ถ้า ไม่ดึกเกินไปไม่เกิน4ทุ่ม5ทุ่มเนี่ย ร่างกายเรามันจะหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะ โกรทฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะคะ มันเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราดูอ่อนเยาว์ช่วยให้เราแบบว่าเผาผลาญดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ นอนดึกนะคะ จะเห็นว่ามันจะอ้วนเร็วนะคะ อ้วนง่ายนั่นเอง ก็เนื่องมาจากโกรทฮอร์โมนมันทำงานผิดปกติมันไม่ได้หลั่งนะคะ เพราะว่าเรานอนดึกเนาะนะคะ ส่วนฟิตมิลอย่าลืมค่ะเพื่อนๆค่ะผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะ มี4รสชาติให้เลือกนะคะ คือกิฟฟารีนเขาทำมาเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยทานได้ง่ายนะคะ กล่องใหญ่มากดูสิคะ ใหญ่กว่าหน้าครูวรรณอีกนะคะ มีรสโกโก้นะคะ รสกาแฟนะคะ รสชาแล้วก็รสกล้วย แต่สำหรับครูวรรณเองนะคะ ก็